อ่าสวัสดีครับพ่อดาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
อ่า
งวดที่ผ่านมานี่เอาคลิปพ่อดาวไปลงนำกันกับคลิปพ่ออ่านนะคะ เลขพ่ออ่านบ่เข้าแต่ว่าเลขพ่อดาวเข้านะคะเพิ่นให้หกศูนย์กับหกหนึ่งเลขออกหกศูนย์ออกศูนย์หกนะคะ
ออกศูนย์หกนะครับ
ได้ยินข่าวว่าพ่อดาวถูกสามโตโต๊ดหนึ่งหกศูนย์นะคะ
เจ็ดศูนย์ก็เจ็ดศูนย์ก็ได้
แม่นบ่ นั่นนั่นนั่นเจ็ดศูนย์ก็ได้
เจ็ดสิบบาทถึงแปดสิบบาทละเจ็ดศูนย์
เอาถือทั้งถือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้เอานั่นยังได้เจ็ดศูนย์อีกอยู่
เออบ่ได้
ถือทั้ง
โอ้
โตด
บนทั้งล่าง
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่ได้โตดบ่กล้าซื้อหนึ่งศูนย์หกอะไรเพราะมันเป็นเลขตัวเก่า
อืมเพราะว่าเป็นตัวเก่า
ก็เลยซื้อ
ก็เลยก็เลยสลับกัน
เออซื้อหกศูนย์หนักอยู่แต่ว่ามันไปออกศูนย์หก
โอ้ อืม
ไปซื้อหนึ่งหกศูนย์
แต่ว่ากันส่วนมากแล้วคันมันตัวนี้ออกแล้วเราจะซื้อตัวกลับเด้เนาะ
อ่า
ก็สิบ่ได้เอาความเก่าปานใดนะ
อ่า
ก็สิบ่เรียงคือเก่าปานใด
พ่อดาวถือทั้งบนทั้งล่าง
อืม
มันถือหนึ่งหกศูนย์ก็ถือเจ็ดศูนย์
มันมันได้ฝัน มันได้ฝันว่ามีแม่ยิงมาบีบตุ่มสิวให้
หืม
มีมีแม่ยิงมาบีบตุ่มสิวให้เออก็รู้สึกว่าในความคิดว่าฝันฝันดี
รู้สึกว่าฝันดี
อ่าบัดนี้มื้อรุ่นมาเลยฝันว่าไป ไปหาปลาเขื่อน
ครับ
อันไปหาปลาเขื่อนนี่น้ำก็หลายหลายก็เคยฝันไปหาปลาเขื่อนอยู่แต่ว่าไปนำห้วยเลขมันสิออกสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
แต่มื้อหว่างห้าหกมื้อหว่างสี่ห้ามื้อหว่างหั้นนี่ฝันว่าไปหาปลาเขื่อนก็ไปนำกันไปยิงบ้านเราก็ไปหลายคนแม่น้ำบักหลายเลยก็ก็ตีเลขสี่ศูนย์ศูนย์สี่เพราะว่าถ้าฝันลักษณะนี้มันสิมักอยากออกจั่งซี้ออกบ่ออกสี่ศูนย์ก็ศูนย์สี่
คือตามลัทธิของพ่อดาวเลยบ่ครับ
เออตามลัทธิเลย
อืม
อื มสิเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่ติ
อ่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่บัดนี้หว่างคืนวานคืนก่อนนี่ฝันว่าตาแอ๋ขายลูกชิ้นมันมาหยอกกันกับไอ้นุ่นหยอกกันกับไอ้นุ่นไอ้นุ่นนี่ส่ำอีอุ่นนี่เด้ส่ำเขาอีส่ำอีอุ่นส่ำกัปตันนี่
จ้า
ไอ้นุ่นนะตาแอ๋นี่หยอกหยอกกับไอ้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 นุ่นนะ
จ้า จ้า
ก็เลยตีหกศูนย์หกหนึ่ง
จะตีเป็นคล้ายๆตัวเก่าตัวนี้ตัวเก่าเลยตัวนี้
เออหกศูนย์หกหนึ่ง
ตัวเก่าวังหัน
เออกับกับสิบเจ็ด
อื ม
อ๋อ
สิบเจ็ดสิเป็นบ้านเลขที่นี่เท่านั้นล่ะ
โอ้บ้านเลขที่สิบเจ็ดบ่ครับอยู่นี่
เออ
เจ็ดเจ็ดนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นเป็นบ้านเลขที่โตเพิ่นไหม
โอ้ตี
อ๋อ
เพิ่นไปพุ่นเตะ
จักเพิ่นอยู่ไสแต่ว่าตาแอ๋นี่หยอกไอ้นุ่นไอ้นุ่นสิผู้ซ้ำนี่ล่ะไอ้นุ่นน่ะผู้มันมาว่าหั่นนะ
อืม จ้า จ้าจ้า
สิผู้ซ้ำนี่ล่ะหยอกเขาอยู่นั่นบัดนี้ได้ถามอายุตาแอ๋นี่แกมันเกิดศูนย์ศูนย์สี่พร้อมกัน
โอ้เกิดศูนย์สี่พร้อมกัน
อืม ก็เลยตี อายุเพิ่นหกศูนย์หกหนึ่ง
เออเออ
เพราะว่าอายุหกสิบเอ็ดปี
หกสิบหกสิบเอ็ดนี่แหละ
หกศูนย์หกหนึ่ง
หกสิบเอ็ดปี
เออ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งโตกันคือบ้านเลขที่หนูน่ะบ่หนึ่งเจ็ด
บ้านเลขที่เออหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
อ่า
มีเท่านั้นล่ะเลข
อืมยายดาวถือทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวโต๊ดงวดนี้สิซื้อซ้ำนี่
ซื้อซ้ำนี่
มันมีสี่ศูนย์
กับกับกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวบ้านเลขที่นั่นว่าล่ะ
บ้านเลขที่มันหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เออก็ใส่สามตัวไปเขาเจ้าเนี่ยถ้าเขาเจ้าอยาก
อยากได้สามตัวที่ <laughs> เออ
ได้อยากได้สามตัวเอ อถ้ามันเข้าสามตัวก็ถือว่าดวงเขาเจ้าเออ
ดวง อ่าถือว่าดวงดี
เออ
ก็บ่แน่เด้เพราะว่าคนเคยฝันดีก็ฝันดี
งวดนี้สิลงทุนซ้ำนี่สิซื้อซ้ำนี่มันมีสี่ศูนย์ศูนย์สี่กับหกศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดยายดาวส่วนตัวยายดาวมักตัวใดหลายกว่าหมู่เน้นตัวใดค่ะ
มักสี่ศูนย์
มักสี่ศูนย์เลย
มักสี่ศูนย์หลายกว่าหมู่
เน้นสี่ศูนย์เลย
เออมักสี่ศูนย์ เออ
แม่นอยู่นี่ให้ซื้อตัวเดียวก็สิซื้อสี่ศูนย์บ่ครับ
เออกล้าซื้อได้สี่ศูนย์
เน้นหางเดียวเลย
ตัวนี้สิซื้อหลายกว่าหมู่
คิดว่าซื้ออะไรก็บ่
<laughs>
โอ้มันอยากมาหากล่อง
เอออยากซื้อหลายกว่าหมู่อยู่ตัวนี้อันว่าเออ
โอ้ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเพิ่นอยากเพิ่นอยากนั่งอยู่กับป้ามาลูกมาอืม
เออ เอาพี่น้องก็เตรียมแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อเตรียมแคปหน้าจอไว้นะครับ นี่คือเลขของอ่าพ่อดาวนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างถือสามตัวโต๊ดพร้อมนะครับ ที่แอดมินมาตามเลขพ่ออ่านนะครับมาที่นี่พ่ออ่านเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็เลยฝากเลขไว้นำพ่อดาวเพิ่นก็เลยเอาเลขเพิ่นลงให้นำนะครับหกหนึ่งกับหกศูนย์ หกศูนย์หกหนึ่งกับปรากฏว่าเขาตกกลับ แต่ว่าเพิ่นก็ถูกถึงสามตัวโต๊ดแล้วก็ถึงบนถึงล่างนะครับงวดนี้เพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่าฝันตามที่พี่น้องได้ยินความฝันของเพิ่นที่เพิ่นเล่าสู่ฟังอ่าเพิ่นก็ว่าตามลัทธิของเพิ่นมันจะเป็นสี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่อ่าฝันในมือแรกฝันมือที่สองนี่เพิ่นก็ตีเป็นหกศูนย์หกหนึ่งแล้วก็ตีไปหนึ่งเจ็ดคือบ้านเลขที่ของหลานสาวเพิ่น
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดกันพี่น้องจำได้ก็คือบ้านของนนทิยานะครับบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
เพิ่นเพิ่นตัด ตัดลงมาเลยเป็นหนึ่งเจ็ด
เพิ่นตัดมาเป็นหนึ่งเจ็ดนะครับแต่ว่าคันให้เอาหางเดียวเลยให้ฟันตัวเดียวเลยเพิ่นก็คือสี่ศูนย์ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับความฝันของพ่อดาว
เพิ่นเน้นสี่ศูนย์
เน้นเลยครับตัวนี้ซื้อหลายก็มูคนได้ <laughs> ตัวที่จะซื้อหลายนะครับ
<laughs> งวดที่แล้วเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างทั้งสามโตโตดงวดนี้เพิ่นจะเน้นสี่ศูนย์หางเดียวเด้อพี่น้องเด้อไปเจ้าหน้าที่แล้ว
อ่า อ่าคันคันพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ก็ลองไปหาซื้อเบิ้งนะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้หรือไปเสี่ยงโชคเบิ้งเอาไปเสี่ยงเบิ้งนะครับคันฝันดีนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินนำเด้อให้จัดน้ำจากบาทได้อเถอะเออลุยมาหลายงวด <laughs>
งวดว่างหันก็
เอองวดนี้สิได้สิบ่ซื้อน้ำไผสิซื้อน้ำแม่ใหญ่กับพ่อดาว
แม่ยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันเป็นลัทธิเก่าแม่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเพิ่นว่าขนหัวลุกแม่นบ่พ่อดาว
ครับ
เออไปว่าซั่น
ตามอยู่นำกันเพิ่นว่างวดนี้ก็สิถือคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
เออถือคือเก่าว่าซั่น
ถือคือเก่าของพ่อดาวก็ถือคือเก่านะครับ
เพิ่นเว้าบ่เบิดซื่อๆเพิ่นยากหลานนะคะเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจว่าสิถือคือเก่าเป็นใจดีใจงามนะคะเอาเปิดเปิดแฟลชก่อนมันมืดจักหน่อยค่ะว่าหันเปิดบ่ได้ค่าหลานนะคะหลานนั่งตักนะคะ
อ่า อ่าเปิดแฟลชบ่ ย่านย่านเพิ่นเหลี่ยมตา เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึงนะครับขาวออกโลกเลยบัดที่นี้เอาเอาได้กัน
โอ้ขาวโอ้ขาวของหนูบัดขาวไหมลุง
เอาขาวกับปิดแฟลชนะครับ
อืม
ปิดไฟไว้
อืม
อ่า
อ้าวแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ
ถ้าฝันนั่น ฝันว่าน้ำไหลมาจากบ้านนาพ่อนี่ไหลท่วมมาเลยเดะ
โอ
มันก็ออก้สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืมถ้ายายดาวฝันแบบนี้ออกสี่ศูนย์
กันฝันแบบนี้ลัทธินี้เตี้ย อื
ถ้า
ม
ส่วนหนึ่งก็ฝันว่าพ่อเฒ่าแบกแหกับบักหนาวย่างนำห้วยห้วยบ้านเฮานี่
ครับ
ค่ะ
สิไปไสเดี๋ยวนี้นำเบิ่งน้ำมันสิมันสิบกเพราะอยู่หม้องใดพะนะก็ออกสี่ศูนย์ศูนย์สี่คือกัน
อ
อื
เกี่ยวกับ
ื
ม
น้ำนี่
มฟังเด้อพี่น้องเด้อพ่อดาวว่าฝันแบบนี้ออกสี่ศูนย์
อันนี้
ฝันแบบนี้ออกสี่ศูนย์
เออออกสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ล่ะ
จำพ่อเพิ่นเน้นให้หางเดียวคือสี่ศูนย์
แสดงว่าพ่อดาวนี่ฝันแบบนี้หลายหลายเทื่ออยู่เด้เนาะครับเนาะ
หลายเที่ยออกหลายเที่ย
เออคันฝันแบบนี้มันได้ออกยามนั้น
บอก บอกยายซื้อยายก็บ่ซื้อออกมาจังว่าเป๊ะเด้อเดะเออ
อืม หันแล้วคันบัดสิมีโชคมีดวงเนาะครับเนาะเออฝัน
สี่ศูนย์
ดวงเพิ่นกำลังเข้า
เพิ่นฝันได้นี่เพิ่นก็สิเป็นลัทธิของเพิ่นเลขเพิ่นกำลังเข้าดวงเพิ่นกำลังมานะครับ เพิ่นเพิ่นก็ถูกมาหลายงวดต่อกันแล้วก็จนนับงวดบ่ได้พุ่นละแต่ว่าส่วนมากแล้วเอ่อไทบ้านนี่ก็สิถูกนำเพิ่น
ถือเขาเจ้ามาขอเพิ่นก็บ่แพง
นะครับเพิ่นเออเพิ่นก็สิมาขอเลขกัน
งวดที่ผ่านมาถือหมดบ้านก็ได้นำแม่ยายนี่ล่ะเพิ่นมาขอนำแม่ยายเขาเจ้าก็ถือนะคะ
ครับตามปกติแล้วพูดเลข
ข้ามงวดพุ่นเดะงวดว่าหั้นคืองวดที่ที่ออกมาแล้วเป็นสิบห้าสิบหกมื้อแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
งวดต่อมานี่ยังฝันไปเกี่ยวเกี่ยวงวดที่ผ่านมาอยู่ว่า
อืม
งวดงวดก่อนน่ะมันซื้อเจ็ดศูนย์มันบ่ออกกันบ่มันบ่ออกงวดว่าหั้นก็ยังฝันฝันฝันเกี่ยวเลขเจ็ดศูนย์อยู่
อืม
แสดงว่า
อื ม
แสดงว่าต้องมีมีแนว
ต้อง
มีแนวมาพาผัน
เอ่
อืม
ออกเจ็ดศูนย์เลย
อ ครับ
อ้าวขอบคุณพ่อดาวหลายๆเด้
โอ้ นี่เป็น เป็นโชคลาภใหญ่แล้ว
อที่ให้ข้อมูลนะคะแบ่งปันแนวทางนะคะ
นะครับ
เข้าเจ็ดศูนย์
พี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อแคปหน้าจอเอาไว้
งวดนี้
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ อ่าบ่มักกับบ่เป็นหยังนะครับ ฟังไว้นะครับ
มาลุ้นนำกันว่างวดนี้พ่อดาวจะถืกอีกบ่นะคะ
อืม งวดนี้คันเลขออกสี่สิบนะครับพอยังเฮงก็ถือคือกันนะครับ รับประกันเลยเพราะว่าพอยังเฮงนี่ซื้อ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ซื้อแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนี้
ขายรถซื้อบ่จ้ะ
ซื้อแน่นอน อ่า แต่ว่าออกบ่ออกบ่รู้นะครับ
อ่าขอบคุณพ่อดาวหลายๆนะคะ
มาบ่มาบ่รู้
ที่เว้าความฝันฝัน
ครับ
เอฟ ซี ฟังค่ะขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับพ่อดาวนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสุขๆมันๆครับผมสวัสดีครับ